ยายจ่อย ยายจ่อย ยายจ่อยเฮ็ดหยัง โอ้ย ปั้นข้าวจี่ไหนคือไปอยู่ในท้องนาพุ้นน่ะ <laughs> โอ้ บรรยากาศเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ข้ามคลองจักหน่อยก่อน อึ๊บ โอ้ ยาย หลกกล้าเป็นอยู่ติ หลกกล้าเป็นอยู่บ่
ถามว่าหยังก็บางอย่างเนี่ย เฮ็ดหยังมาติ
เฮ็ดหยัง
ปั้นข้าวจี่ทาไข่
โอ้ ครับพี่น้อง มาเล่นนำยายจ่อย
จ้า สวัสดีค่ะ
โอ้
มื้อนี้มานาพ่อนนท์
โอ้ นี่ครับ
มาหลกกล้า แล้วก็ อันนี้พ่อนนท์เนาะพ่อ เนี่ย แม่นเบิดเด้อนี่
ของเราเบิดเลยตินี่
เนี่ย ฝีมือเด้อนี่
โอ้ จักพันเอเคอร์นี่
ฝีมือพ่อใหญ่นนท์ แต่ว่าจังซี่ มื้อนี้ยายสิให้สิเล่นเกมกับพ่อนนท์ ถ้าพ่อนนท์ทายถืก ยายสิน้ำปลาแดกเชฟสยาม
โอ้ ของแซ่บของนัวตัวนั้นนะ
เออ
โอ้โห
คือพ่อให้ทายว่ายายนี่สิแบกกล้านี่ได้จักมัดไปใส่รถคันนั้น ถ้าพ่อทายถืกนะ เอา ให้ทายก่อนว่ายายสิแบกได้ใช่ไหม ข้าวเหลาอยู่ไส
ไม่อยู่พี่ ไม่อยู่พี่
นี่บอก ให้พ่อเป็นคนทาย ที่จริงยายบ่อยากคุยนะ สมัยอยู่ออสเตรเลียนะ
แบกข้าวสารติ
แบกกล้านี่แหละ อยู่นิวซีแลนด์ก็แบกกล้าจนได้โล่ไหม
ปะโถ
ประธานาธิบดีบิลคลินตันสมัยก่อนไปเฮ็ดนาซอยลาวเด้
ปะโถ เราเฮ็ดนาเป็นอยู่ตินั่นน่ะ
เอ้า ยายนี่แหละไปหลกกล้าซอยลาว
ปะโถ
เออ เกแฮมก็ดี อู้ หลายคนอยู่ บ่อยากเว้า เว้าสิว่าคุย คุยสิว่าโปม เอาพ่อนนท์ มา เจ้ามาทายข่อยว่าข่อยสิแบกกล้าได้เท่าใด เจ้าเบิ่งด้วยกันข่อย เบิ่งดี
ๆ เบ่งกล้ามมึงดูนะ ปะโถ
เบิ่งสัน เบิ่งสัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สัน สันคนหรือสันดาน
สันคน
สันคน
เสียโจ้เจ้า ถ้าเจ้าทายถืก ข่อยสินำปลาร้าเชฟสยามให้
โอ้
ถ้าเจ้าทายผิด
แล่นอ้อมท้องนา
เออ ข่อยสิเล่นเกมกับลาวอยู่ เกี่ยวเข่าขอสองสอบ เอ้า ทายมาพ่อ
ข้างละห้าไหวบ่ละยาย
นี่เขาเรียกว่าดูถูกกันนะนี่
เออ ดีแล้วไม่ดูผิด
เอาไม้ข่อยข้างละห้าก่อน รอบแรกเนาะ
เอาดูเบิ่งยายจ่อย ยายจ่อยสิแบกมัดกล้าครับผม โอ้ย เป็นบ่เนาะ เป็นบ่นี่ เป็นบ่นี่
เอามา ข้างละห้าแม่นบ่
ดูเบิ่งพ่อเราสิ พ่อเราจะเอาใส่ให้
ยายบ่อยากคุยนะ
เลี้ยงยาย
เบบี้
เบบี้
ยายตกจากท้องพ่อท้องแม่มานี่ มือขวานี่ถือไม้คันเหลา
มือซ้ายเด้
มือซ้ายถือกองมัดกล้า
เด้ ปะทู หลังสักอีหยังบัดนี้ เกื้อน <laughs> หลังเป็นเกื้อน
เดี๋ยว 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมู่เจ้าคือมัดมักย่อง
โอ้ย ยาย ยาย มันบ่แม่นมัดนิดหน่อยได้ยาย เจ้าไหวอยู่ติ โอ้
อันนี้เที่ยวแรกนะเนี่ย
จากขายน้ำปลาร้าสิได้มาขายยานวดเคล็ดขัดยอกได้บัดนี้
ย่านได้ขายยานวดเกาหลีหมดแล้ว บ่ซั่นก็วีแม็ก
เออ โอ้
เจ้าก็เอามันนี่นะ นี่นะ ยกแรก
น้อยสุดนี่ดิ เบิ่งดูครับพี่น้อง โอ้ย ยายจ่อย ยายจ่อย ตายคัก น้อยสุด ต้องได้เด้อยาย ต้องได้เด้อ อายเขา
โอลิมปิกยกน้ำหนักนี่นะ
เออ
ที่โทรมาขอคำปรึกษากับยาย การยกน้ำหนัก ยายเป็นเทรนเนอร์นะ
โอ้โห ยกคือจังนักยกน้ำหนักน่ะแม่ยาย กองดากก่อน
โอ้ย เบบี้
เออ
เอารอบแรกเนาะ
โอ้ย เบาๆ ยาย สบาย หงายหลังทวนลงหั้นเด้อล่ะ โอ้ ปาดโธ่
ที่จริงยายบ่อยากคุยนะ
โอ้
ยกน้ำไปวะ
แล่น แล่นเลยบ่
<laughs>
เดี๋ยวนะยาย
ถอยเร็วๆ ห่วย หาขัวคน ถอยเร็วๆ กว่านี้นะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ผมโดดก่อนเด้อ
พ่อใหญ่นอนไปทางขวาบ่
เบิ่งเด้อ โอ้ย ดูตัวคนได้บัดนี้ ไปขึ้นพุ้นบ่ ไปขึ้นทางพุ้นบ่ โอ้ มาตรฐาน โอ้ ฮอดอีหลีวะ เพีย
ที่จริงนะ ยายบ่อยากคุยเลย
หาย
ที่เซาบ่เป็นหยังเด้ ฝึกระบบการหายใจของปอด
คือหายใจแฮงเด้อนะ
อากาศมันบริสุทธิ์
ว่า โอ้ อากาศบริสุทธิ์
เสียบ่ กล้าพ่อใหญ่นนท์ กล้าพ่อใหญ่นนท์มันสิงามปาน ได้ อันนี้แม่นเบิดบ่พ่อใหญ่นนท์ พ่อนนท์ เจ้าเพื่อนบ้านกัน อันนี้เพิ่มเท่าใดพ่อ
นี่ครับ เจ้าของนาครับผม
เพิ่มเท่าใด
นี่ มีแต่กล้างามครับ
ข้างละ 7
ข้างละ 7 สบาย คือบ่เอาข้างละ 10 โลด
ห่วย มักย่องไป อย่ามักย่องเด้อ บ้าแง่ฮูกบเด้ ได้ฮูกบแง่เบิดมือเบิดเว็น
เนี่ยครับ นาเราประมาณ 1,000 เอเคอร์นี่แหละครับ
อีกสองเนาะ
โอ้ เอาแท้ว่ะยาย
ลองเบิ่งสิล่ะ มือเกี่ยวนี่ข่อยเกี่ยวเก่งกว่านี้ โ
อ้ครับ บรรยากาศงาม เอ๊ะ คิดดีๆ คิดดีๆ อย่าหอบ อย่าหอบ อายเขา อย่าหอบ ส่ำนี้อย่าหอบ ย่างมาซื่อบ่ต้องแล่นดอก
ไปก็
นี่ครับ รถเรา โอ้ ปาด แข็งแรงนะวะ เฮีย โอ้
ที่ห้า เจ็ด
อันนี้บ่ได้หอบแม่นบ่นี่
อากาศมันบริสุทธิ์
โอ้ หายใจออกอากาศ เฮีย ไปที่ถอดไม้คาน คันเหลา
เบิ่งข่อยสิหยุดที่เท่าใด
โอ้ แต่ย่างตามยายซื้อกับเมื่อยเลยนี่
คนเฮาต้องมีสติ
เออ
คนว่าเฮ็ดอิหยังแล้วสติเตลิดบ่ได้ เพราะว่ายามบ่แบก เขาต้องควบคุม
เออ เอาย่างคนเดียวไหมล่ะ เหยียบคอเพิ่นนี่
กล้าก็ไม่กล้างาม
เนี่ยครับ วิถีชาวบ้านครับผม เอาเฮ็ดเอง โอ้ย เนี่ยครับ เพิ่นเฮ็ดอันสองคน ไหวบ่ยาย จิ๊บจ้อย สบายมาก สองเที่ยวแล้ว
ไปเรื่อยๆ
เบิดนี่ก็เซาแล้วยาย เออ เอานั่งเฮ็ดหยัง คือว่าบ่เมื่อย
ดินมันลุ่ม
บ่
เฮ็ดนามา อันนี้ เขาสายพันธุ์ไหนพ่อใหญ่นนท์ ฮะ
พันธุ์เขี้ยวงู โอ้ นี่ได้ความรู้พร้อมครับบัดนี้ พันธุ์เขี้ยวงูนี่นะครับ โอ้ งามงามงาม เบิ่งดู แสง บรรยากาศได้ <laughs> แต่ว่าผู้นี้
พี่น้องเคยรู้จักว่าคนมักย่องบ่ เนี่ยเป็นคนมักย่อง
เออ
สิเว้าสู่ลูกหลานฟังเด้อ
เออ
อันผู้กินข้าว
เออ
กินแล้วก็ถิ่ม กินเอาแต่อิ่มปากอิ่มท้อง
ครับ
บ่คิดฮอดผู้อยู่ข้างหลังผู้ดำอะ พ่อแม่หลังขดหลังแข็งเด้
นี่ครับ แม่น
ข้าวทีละปั้นทีละก้อน
แม่นครับ เบิ่งดูนี่
อย่ามาข้าวอย่ามาหลาย
เป็นหยังครับ
มาบ่กิน เนี่ยผู้แบกผู้ดำมันยากส่ำใด เออ
ว่ามันมาหลายสิอิ่มไหม
คิดเอาไงเหรอ พ่อแม่ทั้งหลังละหลังขดหลังแข็งจึ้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 ง
เออ บ่ธรรมดาเด้อครับนี่ มึงดูนี่
มันเบาเลยเนี่ย มัน
โอ้ สวยสิได้ต้นแต่ละต้นแต่ละมัด
เฮ็ดเป็นบ่กับของน่ะ
บ่เป็นครับผม
ไปลงไปดำมึงด้วยน่ะ ไป
เฮ็ดบ่เป็น
ลงไปดำ มันสิซื้อของให้ไป ถอดเสื้อ มันคือ เออ ไปลงไป
โอ้ย ดีว่ะยาย
เอา บ่เว้าเล่นไป
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ถอดเกิบออกไปถามพ่อใหญ่นนท์ ปวด เว้าง่ายเถอะ เอา ผู้จัดการคอยอะ อย่าเด้อ เฮ็ดเอา มันบ่ยากแล้วดอก เอาดำเบิ่ง มีแต่เมษาบ่ อย่าหันหลังใส่พุ้น นี่หันหน้ามาใส่ทางหลังพี้แหม กลับหลังหัน บ่ เพียฟังทางพี้แหม เออ เป็นหน้า เป็นหน้าตั๊ว เอานิ้วโป้เหน็กนำหน้า ให้มันนำร่องนิ้วโป้ อย่าให้ได้สอนนะ โอ้ย นั่น เออ ให้ยายถามความบานเนี่ยแถเสี่ยโจ้ จักปีแล้วบ่ได้ดำเนี่ย ฮะ เออ เออ มีแต่เมษาเนาะ นี่พี่น้อง พ่อใหญ่นนท์ลาวบูแท้เด้ กับเมียลาว คนดูคนบูพี่น้อง พุ้น เบิ่งเขาเบิ่งนาลาวดู เออ เออ ยามกินข้าวมึงอย่ากิน กินสามคำดึกให้หมาห้าความนั่น ให้ห้าคำนั่น <laughs> มึงอย่าจื่อ เออ ยามกินละกินเล่นกินหัว เออ นั่น คือกับของนั่นละ เซ่ใส่เซ่ขัวอยู่ บีบเน้นๆ ลงหนักๆ นิ้วโป้นำหน้า เออ เฮ้ย หมวย ไอ้หมวย <laughs> ซื้อนาให้เพิ่นแหน่เด้อ <laughs> เออ พี่น้องแฟนรายการที่เคารพรัก เดี๋ยวนี้ยายหลอดเดือนหนึ่งมัด สองมัด สามมัด สี่มัด ห้ามัด หก เจ็ด แปด เก้า 10 อ่ะ ให้พูด ฮะ คอยถามอีแม่ก่อน แม่ วิทย์อันเหลือจักไฮ่แม่ จ้ะ อ๋อ
25 ไร่
ปาด ปาด 25 ไร่ ยามเกี่ยวเด้อแม่
ยามเกี่ยวก็เอามือเกี่ยว
เกี่ยว เอาเกี่ยวเข้านี่บ่
จ้ะ
เดี๋ยวยายจอยมาเกี่ยวซอย เออ เออ เดี๋ยวเฮา
อยู่ดีมีแฮงเด้อนี่
เจ้าบ่ยาก เดี๋ยวข่อยบ่มีแฮงจังใด ข่อยมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสมุนไพรดูแลสุขภาพ เดี๋ยวมื้อนี้เอามาฝาก นะ เป็นญาติพี่น้องอยู่ไฮ่นาติดกันพี่น้อง จังได้ขออนุญาตบัดความอีพ่อนนท์กับคุณแม่เล่ามาร่วมกิจกรรมนำ ที่ถ่ายทอดคลิปนี้เพราะอยากให้ลูกให้หลานได้เห็นผู้อยู่เบื้องหลังของข้าวแต่ละปั้น ของข้าวแต่ละคำยามกิน ลื่นยังก้มลงไปนั่น มายืนน้ำมวย ฮะ โอ้ย มาอ่อนแท้ เอามาสั่น ยายสิปิดคลิป
บ่กวนเพิ่นบ่นี่ยาย
บ่กวนดอก เออ เพิ่นก็อดเอาเลยละ มา เป็นในความรู้สึกของการดำนาคะ
โอ้ รู้สึกเลยคุณเขา
เออ
รู้สึกเลยครับคุณเขา
เออ มีหยังอยากบอกฮอดลูกฮอดเต้าบ่
ก็ให้เห็นคุณค่าของข้าวที่เฮากินแล้วเนาะ เพิ่นเฮ็ดยากอยู่ดิ บ่แม่นธรรมดาเด้ ผู้ใดว่าง่ายมาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ
เออ ผมลองมึงแล้ว
<laughs> ผมลองมึงแล้ว ผมบ่ไหว
เอามาถ่าย ยายสิปิดคลิปบัดที่นี่
เอายาย
พี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการ FC ที่เคารพรักทุกคน ที่คุณยายมาถ่ายทำมื้อนี้ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นถึงบรรยากาศของคำว่ากระดูกสันหลังของชาติ ถึงความว่าชาวนา ผู้ลางคนนั่นจ้ำป่นแต่ละคำ จ้ำข้าวแต่ละคำเนี่ย มันหาง่าย ข้าวมันหาง่ายกว่า เปิดหม้อหุงข้าวก็เห็นข้าวแล้ว ไปซื้อนำตลาดตะลี่ นำร้านสะดวกซื้อก็พ้อข้าวแล้ว แต่เบิ่งผู้อยู่ทางหลัง
นะครับ
โอ้ยนนท์ ลาวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า จนเป็นเจ้าเป็นนายคนเด้ แต่อยู่เบื้องหลังลาวก็อยู่จังซี่เด้ ครับ แต่ว่าคุณห่างต่างมี นาซุอย่างลาวปลูกเป็นวิถีของเกษตรแบบพอเพียง คือพ่อหลวงลาวเว้าไว้ ดินดี <coughs> น้ำดี ข้าวดี และที่สำคัญสุขภาพต้องดีนำนะคะ มื้อนี้ขอบคุณพ่อนนท์ เดี๋ยวคุณยายมีผลิตภัณฑ์ มีอันน้ำปลาแดกมาฝาก
อันนี้นะครับ ยายจ่อยมามอบน้ำ น้ำหยังก็ยาย
เป็นปลาแดกแซ่บปลาร้านัวของเชฟสยาม
ครับ
จ้ำพี่อ้ายแซ่บน้องเมีย <laughs> อันพ่อจุใส่ซื่อๆนั่น เอาพริกแห้ง เอาหอมแดง เอากระเทียมหักโปะใส่กะแซ่บ อันนี้คุณยายคุณพ่อเด้อกับคุณแม่สองคนเด้อพ่อเด้อ ให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวท่านสุขภาพสายตา
ครับ
คุณพ่อมีปัญหาตาฝ้าตาฟางตามัว ฉันมีวิฟลูทีน เดี๋ยวสิมามอบให้พ่อ ปวดเส้น ปวดเอ็น ปวดกระดูกกระเดี่ยว
ครับ
ฉันมีวีแม็ก วีแม็ก สมุนไพรมามอบให้ แล้วก็นวดดีแข้ง น้ำมันนวดเก้าดี มื้อนี้เอาปลาแดกไปก่อน เดี๋ยวอยู่ดีกินเป็นมื้อสองมื้อ เดี๋ยวฉันสิเอายานวดมาฝากพ่อ ครับพ่อ ขอบคุณนะพ่อเด้อ คุณแม่ ขอบคุณจ้า ผักขี้เหล็กต้นน่ะของเจ้าเห็นบ่
มื้อนั้นเฮามาลักเอาบ่
จะใส่คำว่าลัก เขาเรียกว่าขอต่อหน้า
เออ ขอต่อหน้า
เอาเท่านี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามที่ช่องยายจ่อยส้มผักเสี้ยน Channel ที่เพจนนท์หนองนาอินดี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณ เดี๋ยวมาพ้อคลิปหน้า
คันสนใจน้ำปลาร้านี่ให้ติดต่อทางไหนครับยาย
ติดต่อทางล่างนี่แหละ ติดตามที่ช่องนี้
โอเค
นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาตามติดว่ายายจ่อยส้มผักเสี้ยนสิไปโอละนอ กวนนาดังทางใด
แถวๆนี้แหละ
เออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ